พระองค์นี้นะครับก็เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อองค์แรกเลยนะที่ผมมองแล้วผมชอบนะครับ ผมชอบผมสวยถูกใจองค์เนี้ยเคยอยู่กับเซียนหลายท่านแล้วนะ แล้วก็เวียนมาบรรจบอยู่ที่ผมนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ผิวพรรณมะละ หลายๆท่านชอบมากเลยนะครับผิวพรรณมะละ เห็นแล้วแบบน้ำทองสวย บริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังองค์นี้ก็ยังอยู่กับผมนะครับตอนนี้ลูกชายขอไปแล้ว ลูกชายขอไป พระมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ขอองค์นี้องค์เดียว ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยพระองค์นี้ต่อโค้ดนะครับแต่เสียดายบริเวณด้านก้นนี่คือแหว่งไปนิดนึงนะครับแต่โค้ดตัวเนี้ย โค้ด ธรรมจักรเนี่ยชัดนะครับส่วนอกเราก็ต่อติดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ บริเวณด้านข้าง เพื่อนๆหลายๆท่านชอบมากเลยนะที่ว่าเป็นผิวมะละอย่างนี้นะครับ แล้วเป็นน้ำทองนะครับเนี่ย จะสวย องค์เนี้ยคือแบบได้มาด้วยความบังเอิญนะคือทางเจ้าของเดิมเนี่ย เขาต้องการนำเงินไปซื้อพระองค์อื่นนะครับ องค์นี้ก็เป็น พระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์เดียวกับองค์ที่แล้วนะแต่องค์เนี้ยคือมันจะได้ผิวเดิมอ่ะ เป็นคราบฝุ่นคราบเดิมนะครับแต่ผิวมะละเนี่ยจะน้อยกว่าองค์ที่แล้วหน่อย นะครับเนี่ยองค์เนี้ยจะได้ฝุ่น สวยงาม องค์นี้ไม่มีโค้ดนะ องค์นี้ผมก็ชอบนะครับองค์นี้ชอบ คือพักหลังอ่ะอย่างพิมพ์ต้อที่ผมเช่ามานะผมจะเลือกที่ว่าแบบสวยถูกใจสวยถูกใจเลยนะครับคือแบบจะต้องมีน้ำทองอ่ะอย่างน้อยๆต้องมีน้ำทองในอย่างเงี้ยโหน้ำทองขึ้นไปเลย ขึ้นแบบสวยมีเสน่ห์ เนี่ยโหด้านหลังเป๊ะเลย นะครับเป๊ะ แล้วแบบเป็นผิวมะละ เนี่ยรอยตะไบ สวยงามนะครับเนี่ยรอยตะไบก้น นะครับ อันนี้ก็ถูกใจนะแต่เสียดายองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับแล้วองค์นี้ก็เป็นต้อข้างกนก ต้อข้างกนกองค์นี้ก็ถือว่าได้เดิมแต่เสียดายหล่อไม่เต็มบริเวณใต้บัวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของพระพุทธชินราชอินโดจีนนะเพราะเขาเป็นพระหล่อองค์นี้ก็ไม่ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ อย่างองค์เนี้ย องค์นี้ก็ อันนี้เป็นต้อบัวเล็บช้างนะครับก็มีคราบน้ำทอง หลักๆเลยนะผมว่าพิมพ์ต้อเนี่ย เป็นพิมพ์หนึ่งนะครับที่ว่ามีน้ำทองเยอะมากเลยนะ มีน้ำทองขึ้นมาแบบโหสวยสดงดงามแบบ ผมว่า พิมพ์ต้อเนี่ยเป็นแบบพิมพ์ต้นๆเลยนะที่ว่าแบบ มีน้ำทอง เนี่ยอย่างบริเวณด้านข้างเนี่ยอย่างพวกนี้เป็นคราบขี้กรวด นะครับ เป็นพระแบบ เป็นพระมีเสน่ห์เรียกว่าพระมีเสน่ห์พระมีสวยหรือพระมีเสน่ห์ อย่างองค์นี้ก็ ซื้อมาด้วยความบังเอิญเหมือนกันคือต่อพระเราก็ไม่รู้ว่า เจ้าของเขาอยู่ไหนนะครับแต่พอดีจังหวะเขามาเที่ยวแถวบ้านผมพอดีก็นัดรับกันเลย นะครับ องค์นี้ก็เรียกว่าต้อบัวเล็บช้างนะครับหรือบางคนเรียกต้อคิ้วต่อนะครับเนี่ยบริเวณข้างๆพิมพ์ต้อนี้ผมจะเลือกที่ว่าสวยๆนะถ้าแบบไม่สวยเนี่ยผมแทบจะไม่ซื้อเลย อย่างองค์เนี้ยองค์นี้ผมปล่อยไปแล้วนะครับองค์นี้คือก็เป็นต้อคิ้วต่อเหมือนกัน ก็จะมีน้ำทองอยู่บริเวณข้างๆนะ น้ำทองเขาจะเยอะมาก องค์นี้เจ้าของเดิมก่อนที่ผมจะได้มานี่เขาเอาไปประกวดติดที่หนึ่งมานะ เอาไปประกวดติดที่หนึ่งมาแล้วก็ขายมาให้ผมผมก็ขายออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับองค์นี้ก็ได้เดิม นะครับ องค์นี้ก็ยังอยู่นะ ได้เดิมเนี่ยผมชอบแบบพระสไตล์เนี่ยผมว่า พระมีเสน่ห์ดี นะครับ นี่องค์นี้ก็สวยนี่ นะครับ ผิวมะระเต็มเลยนะครับน้ำทองแล้วก็มีคราบดำๆด้วยก็แบบ two tone two tone two tone แล้วมีคราบขี้เบ้าตามซอก มีเม็ดกรวดตามซอกนะครับก็พระมีเสน่ห์ดี มีเสน่ห์สวยงามองค์นี้ก็ยังอยู่นะ องค์นี้ก็ยังอยู่ <laughs> มีหลายๆท่านมาขอเช่าผมก็ ยังไม่ได้ปล่อยเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อเนี่ยก็คือ หนึ่ง ที่คนชอบกันเลยนะคือหนึ่งจะเป็นผิวมะระนะครับแล้วก็สองก็คือ น้ำทองจะเยอะ น้ำทองจะเยอะวันนี้แสบตานิดนึงนะอยู่หน้าจอคอมนาน แสบตาน้ำตาก็จะไหล แล้วก็สามก็มีคราบขี้เบ้านะครับ แล้วก็เป็นพระที่พิมพ์แปลกพระมีเสน่ห์นะครับก็หลักๆเลย คนก็จะชอบประมาณนี้นะครับ EP นี้ผมก็ต้องขออธิบายให้เพื่อนๆรับฟังรับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับฟังรับชมจนจบครับสวัสดีครับ